อันนี้พามาดูนะครับว่าวัวเกิดได้2วันนะครับ อันนี้เป็นลูกเจ้าสีประดู่นะครับ KF72 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ อันนี้เกิดได้2วันนะครับ แม่มีฐานเต้านมที่ใหญ่นะครับ เลยต้องบังคับให้กินนมก่อนนะครับ ช่วยบังคับช่วยจับให้กินนมก่อนนะครับ อันนี้นะครับ แม่วัวเป็น บราหมัน ลูกผสมนะครับ ลูกกระทบนะครับ อันนี้โครงสร้างใหญ่นะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์เป็นบราหมันนะครับ เลือดร้อยนะครับ อันนี้มาผสมกัน ก็ได้ลูกออกมาประมาณนี้นะครับ ไอ้สีประดู่นะครับ เนื้อหนังโครงสร้างนะครับ อัตราการแรกคลอดนะครับ ตัวนี้ แรกเกิดมีขนาดตัวใหญ่นะครับ ก็ไม่ถึงกับช่วยคลอดนะครับ แม่โคคลอดได้ปกตินะครับ เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับ นี่นะครับ ก็พามาชมกันนะครับ อันนี้ช่วยในการกินนมนะครับ อันนี้ฐานเต้านมใหญ่มากนะครับ ต้องช่วยนะครับ อันนี้ครับ มาดูนะครับ อันนี้กินนมดีขึ้นนะ วันที่2ของการ ดูโลกนะครับ ลูกเจ้าสีประดู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ติดตามนะครับ เพจ หมอบีศรีสะเกษได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ